สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะพบกับช่องมาดามและเพื่อน Official ค่ะพี่น้องวันนี้กะมาพอหอดงานแล้วนะคะ วันนี้ส่งท้ายอีสานอยู่ที่บิ๊กซีนะคะ บางแคกทมนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปดูบรรยากาศกันเด้อว่าเป็นยังไงเด้อพี่น้อง นะคะ นี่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 นะคะ อากาศคือดีมาก ครับ อืม
เลี้ยงไผร้องเพลง
ได้ร้องเพลง
ยืนคอยท่าบนวิวนิพาแสงขึ้นงามเด่นเห็นแนวปวดเจ้าเมืองสาวอยู่ใจ
ลูกสาวข่อยตัว
นัดน้องไว้มีไม้พ้องแขนเอิ้นว่าแฟนหวานกันเด้อจ้าคนมาทาน้ำตาย้อยหลังผิดหวังหักลงบ่สมน้องหา เพลง ตาวันแดงหัวลาวันมาเพ หาเต็มสดใส หอกไหลงามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หาใครถ่ายรูปบ่เป็นท่า
ยอด น้องมีต้นทุนอยู่แล้ว
ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผา เห็นไหมมักหนาง่ายแท้นอใจหาย
ภูมิใจในตัวลูกสาว
หมดความหมายคือหมอกที่แสงความหักอ่อนแหงมาลาลอยทั้งใจ ภาพเปลี่ยนสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งกิ้วโค้งทั้งลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงลานความคิดถึงกระดึงอายบ่อยู่ทั้งผู้มันปวดเจ้าเจ้าน้ำหอนซึมใส่กันมีคนกอดกะลังลบเป็นหูยืนเคียงคู่และเทิงปีวันจันทร์หายใจดำช้ำทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้อ
อ๋อลูกสาว
อ๋อ
อ่ะส้มป๊อกพ่อทำก่อน ลูกคอ
อีสุดยอดเฮ้ยขนลุกพี่น้อง
เอา ถามจริงๆคนร้องเพลง
เขาเรียกว่าอะไรอะน้องมีเอกลักษณ์อะเนาะเวลาเวลาลูกเพื่อนอะไรเงี้ยไม่เหมือน
<chuckles>
อักขระ
ใครนะ
จริงเหรอ
ทำนอง
ใช่เวลาน้องปายร้องอะแต่หนูหนูชอบร้อง
ก็อย่างส้มป๊อกอีกแบบหนึ่ง
แต่ไม่
ชอบ
กิ้งก่า
ธรรมดา
น้องใช่ชอบน้องร้องแบบว่า
กิ้งกือเหรอ เอาเราเราก็ร้องไหมเนี่ยปกติ
ไม่มันเขาเรียกอะแต่ละคนมัน้มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันอะเนาะ
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล ว อันนี้เป็น
อืม
แต่น้องแบบลูกคอแบบเขาเรียกว่าอะไรลูกคอแบบ
ก่อนล่ำเขา
เหรอ
อื้อเงี้ยหนูทำไม่เป็นนะบางทีอะ
เอาเราเรายังทำไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ไอ้ที่แบบว่า
แค่ก่อนหนึ่ง
เขาเรียกอะไรลูกไหลเหรอ
ขอของนางมีเหรอ
ใช่
อ่าพี่น้องส้มป๊อกบอยเองได้นี่
นะ
อันนี้เป็นการซ้อม
อะไรวะเนี่ย
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ซ้อมเสียงตอนนี้มันได้ลอกคราบพี่น้องบอก
ยอด
ยังมาทันหลอกขาดกันเลยเนี่ย
บอก ยังแหล่รวยอยู่
เนี่ย
โอ้
แหน่ไว้รวยสื่อ
<chuckles>
อนาคตไกลแน่นอน
แรงนี่แปลงร่างคนละคนเลยดิ
<laughs>
แต่งหน้าแล้วจำหน้าบ่ได้เลย
ว่าหลานย่าเนาะบ่ยังไงบ่งามก็บ่ได้แล้วสุดๆสมมกบ่ได้แล้วแม่
ไม่ธรรมดาดิ
แม่ว่าไงแม่
ไม่ธรรมดา
คือ
อักขระ
น่ะหมดส้มป๊อกว่า
ทำนองเสียงมาเต็มๆอาจารย์อาจารย์เน่าให้ประมาณแปด
หมดส้มป๊อกว่าจริง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
คุณย่าพามา test test ทุกวันเลยเหรอเนี่ยต้อง test ทุกวันเลยเหรอ
อันนี้ให้ให้ให้นางมาเทสทุกวันค่ะ
เหมือนซ้อมเลยนะแม่เนาะ
เพราะว่าซ้อมเสียงไว้
นี่ไงส้มป๊อก
นี่ของแท้เลยนี่ส้มป๊อกที่แม่จะสัมภาษณ์นี่
เออเดี๋ยวสมปอกยังว่าสมปอกสิให้น้องอ่ะเออเออ
ลองดูใช่ไหม
โอ้ยอันนี้เขาก็แหลกสุด
ตอน
เอ
ยอดนะ
อ
ส้มป๊อกยังยอมรับเลยนะ
เอาแหล่ก็แหล่ประชันกันมึงรู้บาทเอาอีละเอาเอาก่อนที่สองก่อนมาดิอันก่อนที่สามจะคอยว่าแหล่
บู๊ย ติดใจคุณย่าครับ
ที่แหล่ได้สักใดพี่น้องทั้งสองนะแต่ว่าส้มปอกอย่าเพิ่งไปนะ
บอกไว้เลยนะ คุณย่าไม่ชมใครง่ายนะบอกไว้เลยนะ
เออ ธรรมดาคุณย่าไม่ได้ชมใครง่ายๆค่ะ
ไม่ชมไม่ชม
อันนี้คือเสียงดีก็เสียงดีนะ
ใช่
เออพูดจริงเรื่องจริงก็เรื่องจริงเลยค่ะ ไม่ได้อุปโลก
แล้วส้มมกก็คือส้มมก
ส้มมกก็คือส้มมก
<laughs>
อะไรนะ
ส้มมกกับน้ำว่าอาบน้ำว่าแต่ว่ามือนี้ได้จะเสียวน้ำมาให้ดูอีหลา
ส้มมกมันนามบ่อาบอีแหล่ไอ้รวย
อ๋อมีฉายาแล้วเหรอ
เนี่ย
เอามาแล้วค่ะ
คุณแม่ให้แล้วคุณย่าให้ฉายาไปถามคุณย่าดิ
ฉายาอะไรคะ
ฮะ
อีแหล่ยัง
ฉายาน้องอะไรนะคะ
แหล่รวย
แล้วรวย
<laughs>
อุ้ย
สมสม
แหล่รวย
เฮ้ย ถ้าคุณย่าให้ฉายาใครรับรองปังเชื่อดิ
เออ
ปัง
แล้ว
แหล่รวย
เอาไม่ต้องเขินลูกต่อ
เอาอีหลาเอาเพลงหยังลูกก่อนได้ลูก
โอละน้องหมอลำ
โอ้แล้วน้องหมอลำเอาว่าไปยั่วยั่ว
ก่อนก้าวขึ้นเว
จะรอถามส้มป๊อกครับ
ที ก็มีเรื่องให้คิดมากมาย
จะรอถามพี่ส้มป๊อกว่ายังไงฟัง
แม่
แต่โอ
เยอะ
เหรอ
มันวัน
ไม่รู้เพื่อนอ่ะ
จริงเหรอ เหรอ
ไปไหน
มากมายเนี่ยมัน คือไม่ใช่ใครจะทำได้ง่ายนะ
อ้าวจริงเหรอ
จริง
เพราะอาชีพเรานี้ มีชื่อว่าหมอลำอกที่ทำน้ำตา
มานามานามว่าไง
พี่น้อง
ขนคิงลุกค่ะ
จะต้องโกงไว้หลังเวที
ขนคิงลุกค่ะ
โอละโน
นี่เขาบอกขนาดนั่งร้องใช่ไหม
หมอลำโอละโน
อ๋ออ๋อมันมีแบบ
หมอ
นั่งร้องยืนร้องต่างกันเหรอ
ดูขลังมากอะแม่
ไม่ใช่ค่ะถ้าถ้าถ้ายืนร้องอ่ะ
โอละโน
อวยอีกแล้วอวยน้องอีก
ไม่ถ้าขนาดขนาดนั่งร้องก็คือถ้าคนเรานั่งร้องแล้วเสียงชัดขนาดนี้ก็แสดงว่า
โอ ละโน หมอ ลำ
คุณภาพเสียง ใช่ไหม
ขี้ขี้ขี้
เอาเพลงนี้ขึ้นมาซะ
ถ้าเปิดมาฮองฮอง
กระจวดทันทีอยู่ใส่ เอฟ ซี เอาขอเสียงหน่อย เอามืออยู่ใส่ เอาเสียงอยู่ใส่ ไปไฟยกสูงสูงจักหน่อย หมอลำมาแล้วอย่าถอยอย่าทิมอย่าปล่อยอย่าลอยเทลอยเท เป็นหมอแต่บ่ได้อยู่โรงพยาบาลอยู่ประจำห้านละหมอลำเท่ๆมีบุญบ้านใด มีงานอยู่ใส เจอชายใจใจทุ่มเท มีงานจ้างจังมีตังดอกเดชีวิตร่อนเร่จังแบบเท่ๆประจำ โอ้ โอ้
บ้า
โอ้ ละโนหมอลำ
นึกว่าไหล
เหรอ
ข้าแต่ไปลำข้าแต่
ไหลมาเหมือน
จริงเหรอ
ไปร้องบ่มีเวลาหัวซาผู้ใด
ไหลมาก็เรียกอะไรคะ
โอ้ละโน
เป็นไงพอ
ลูกข้อเป็นไรพอส้มป๊อกยังยอมรับอ่ะ
สิฮักผู้ใดสิฮั สำใดก็ได้แต่ทำ
ลูกพ่อว่าลูกระนาดเลย
หมอลำคนบุญหน่อย
เออหนู ว่าไหลเหมือนไหลเหมือนลูกแล้ว
งานเลือดลอยลงหันมาต่อยตำ
เอาอีกแล้ว
โอละนอหมอลำ
อ๋อ
เอา
ใจตกประจำมันจำแห่งเจ็บแผล
อย่าให้อย่าให้
อิน อิน
อย่าให้
สัน
กดลูกไปกดเต่า
ขอบคุณเอฟซีฮักว่ามีเปลี่ยนแปลง
น้องปายนะคะ
อย่าให้ไหมล่ะ
ไปเล่นอยู่ไส ไปลำอยู่ไส จะหอกมาไล่ตามไปทุกแห่ง
บอกไม่ไม่กินนะ โอ้สบายทานแล้ว
หมอลำจึงยังมีแรง
ปายไม่ต้องมาร้องเพลงให้คุณย่าฟัง
โอละนอ ฝากเพื่อโทษจำแฟน
เอาค่ะ ไปมึงร้องแล้วกูจะร้องต่อ
อู้น
พ่อว่างไหนอ่ะ
ฮะ
คือโห่คักอะ
เสียงดีเสียงดีเสียงดี
ออกมา
เสียงดีลูกเสียงดี
ออก
ป๊าด
เสียงดีร้องร้องถือขี้พร้อมแต่ว่า ไป
เอามาเทศเสียง
ไปใส่ดนตรีลองเบิ่งวันที่
เอาพ่อเอา
ไม่ยังมี
พ่อเอาถามตรงๆเอาเป็นยังไงลูกข้อจังไหนพ่อคือโห่
ลูกพ่อว่าแม่นลูกระนาดไหม
เทศคือเขาแล้ว
ไม่ดีป่ะพ่อเอานางเสียงดีนะ
แม่น ลูกพ่อเสียงดี
เสียงตวงสัญญาณดังแว่วมา
โอ้ ย ยังอีกอุ้ย
จากสนอุบาว
อุ
สาว้อุบล
ย
สาวอุบล
อุ้ย อุ้ย
เอาก็คือบ่ยองไอ้เนี่ย
อันอันนู้นน้องปายนะคะ
โอ้ ย
มันร้องผิดประเภทเนอะ
อาจารย์เราเรียกร้อง บัดอีนี่คือเรียกร้องแท้ อุ้ยอย่าตัดดัดแต่คนดีคือนี่ล่ะ
<laughs>
โอ้ยปันไหนมาคอยตายมันยังสิถือ เออ เอาถึงต่อแม่ ให้ล้ำน้ำโมแน่มาอยู่นี่โดนแล้ว เขาจ้างสิบบาทเอาให้ล้ำบ่
ถึงไรโอ้ถึงไร
บ่ได้ล้ำดอกกูปีนี้
อาลาน
อ่ะ
อ่าอ่าต่อต่อ
กิ้งก่ากิ้งกือทีนี้ ทีเด็ด ทีเด็ด นี่แหละสมปอกบอกว่าตัวนี้นะเอา พ่อสมปอก
เอาลงมากันนะลูก
สมปอกว่าลองกิ้งก่ากิ้งกือสมปอกยังยอมรับอัตวันนะ
ใช่
โอ้
เอาลูก
ลูกคอแต่ละคนนี่โห
กิ้งกือ
เดี๋ยวรอฟังนะคะรอฟังน้องปายร้องเลย
รอดูครับเพิ่นสร้างเผือกอยู่ในป่า
ใช่แล้ว
เอาว่าลูกว่า
พ่อ ฝากอีแหล่เอ้ยรวยเด้อ
บุญวาสนาคนบ่คือกันเด้
เด็กไม่สุภาพอีแหล่เอ้ยรวยซื้อปะนะ
ดวงคนก็บ่คือกันวาสนาก็บ่คือกัน
มีฉายาแล้วค่ะ
อีแหล่เอ้ยรวย
แม่น
เอา
เพิ่นช้างช้างเผือก อยู่ในป่าในป่าดงดิบ
อุ้ย
มันป่าละเมาะเด้ป่าดงดิบป่า
ปลายังพ่อ
ป่าดูดิบเลยเรา
ดงดิบ
พออาทิตย์นึงเราปลาดงดิบเอาเข้าไปปะเนี่ยเอา
โอ้
วันป่าละเมาะเด้
ทำไมมันลึกจังอะพ่อ
หากป่าละเมาะคนเดียวเห็นไหมป่าดงดิบ
อ๋อ
เพื่อสิสอบพอนะ พูดละ
โอ้ย
พูดแล้ว
เบื่ออย่างเดียวลืมเช็ดหน้ากล้อง
เอา
เสียงมนต์เกินตัวพี่น้อง
เอาน่ะ อ๋อพอพอปะเนี่ย
เสียงลอยลมมา
มีหลายแหล่นะแต่ว่า
เออ เอาแหล่เขาขาวไหมลูก
และ
เออ คนละแลแล้วพ่อ
คนเลยแหล่วะ
อ๋อหันหันใส่กล้องแม่คน
แต่ละเพลงมันจะไม่มีอีไก่
ก็ไม่รู้ใส่กล้องแม่เลยพูดใส่กล้อง
อ๋อ
เออเออเอาเอาลงมาลงมา
แม่เลย
เอาพี่ก้าจริงคือกันแม่ไปนับกันเลยเออเออ
เออ
<laughs>
บ่มีเก่งก้าวสิไปปลอมก็ได้เอาไป
นี่ร้องให้แม่ฟังได้วันนั้น
น้องยังก็นี่น้องยังก็เลยน้องยังก็นี่
ไม่เป็นไรหนูร้องไปเลย เอาไปบันที่เด็ดไปปล่อยไปลูก
น้องยังก็นี่
น้องปลายกันนี่
น้องปาย
น้องป่ายพี่น้อง
นี่แหละ ลูกสาวหลานคนหลานหลานหลานยาคนสุดท้อง เอา วันทูไป
บ่หรือ
แม่แม่สุภาพไม่ชมใครนะ
อืม อืม
เอา พ่อไม่ได้บอก
ขนาดคนติ่งแต่ยังหมดกันนี่
<laughs>
แม่น
ยัน จับลับคุณแผนโคนทับกลับมาทักทาย จับยามสามตา ว่าทวนที
พูนน่ะ
รู้ว่าเมียเรานี้ตามคู่ไป
ในพอเอาตรง
เอียงก่อน ผู้แหลม
โอเมีย
กว่าจะลุก
คนคนที่แหลมผู้ชายเลย
เราหาย ต้องตามหา
ทศพล
บ่แม่นผู้หญิงไหม
เดี๋ยว
ถ้าไม่ได้เมียมาคงมองไม่
เดี๋ยวรอรอดูคนพ่อเสียง
เสียงคือน่ะ
เสียเมียเหมือนดัง
นางชื่อว่าเดี๋ยว
ว่าเสียเมืองใครเราไม่เคืองหรืออย่างไร
สีไพ่บ่
จัดแจงแต่งกายไม่รอช้า เสกเป่ามนตราเรียกว่าห้องใจ จับดาบฟ้าปืนผู้ชีวา โดดขึ้นหลังมาตีหมอกไป
อืม
รีบลัดตัดล็อก มากลางป่าไม่นานก็มาถึงว่าทันใด รั้วรอบขอบชิด สนิทนักหนา จึงเป่ามนตราแล้วเข้าไป
มาเลยนะคะมา
อืม
ฝ่ายว่าคุณแผนเอ้ยไม่รอช้า
เอาอันว่าได้เนาะ นะ
มาถือดาบนำหน้าเข้าไปข้างใน
ว่ากำลังสิท่วงอยู่ดิ
เห็นมันที่เย่งเอ้ยตะเล มองฝีมือวันทองที่ยังจำได้ ฟังเป็นรูปป่าเอ้ยวันมาพาน
มันง่ายๆนะเนาะใช่ไหม
เพลงนี้ยาก
ที่
หันมีหอดหิมพานต์
น้อยใหญ่
แต่เอ๊ะพี่อั่งเปาลำเพลินนะคะคนบอกเลย อยู่ที่กำลัง
จากธุรกิจเนาะ
ให้คลิป ขอให้กันนะคะพี่น้อง
พอมีโจทย์แบบเท่ๆเข้ามาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็น
บรรยากาศตอนนี้ก็
ดังกว่าเพลงที่เราทำให้อีก ดังกว่าเพลงที่นางเอกที่เราทำให้นาง
ปลอดฝนเด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็
ดังกว่าคนที่ออกไปอีกอันนี้พูดตรงๆอ่า
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย